อ๋อเจริญพรโยม วัดก็ไม่ได้มีเหตุอะไรโยม แต่ว่าที่ปิดนี่เพราะว่าหนึ่ง ที่รอบๆวัดจุฬาเนี่ยเขามีโควิด นะแล้วก็เขาก็ปิดวันที่หก กุมภา เมื่อเร็วๆนี้ ก็เลยบอกว่าเอางี้กา ก็ประชุมวิทยากรบอกเอางี้ว่า ของวัดจุฬานี่ปิดวันที่แปด กุมภา สองห้าหกห้า จะเปิดวันที่สิบสามกุมภาเพราะวันนั้นไปบวงสรวงปู่เวศ พอวันที่สิบเอ็ด ก็มีคัตเตอร์ขึ้นมา ท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าและรองผู้ว่าทั้งสองรองนะท่านมาถามท่านอิดเอาไง บอกอย่าโยม ปิด ไปก่อนยังไม่มีกำหนดเพราะว่าตอนนี้คัตเตอร์มันสูงขึ้นสูงขึ้นกลัวจะเกิดอันตราย ตั้งแต่วันที่แปด กุมภา ทางคณะคนงานของวัดจุฬาเนี่ยโยม เก็บขยะครับ เก็บขยะนี่วันละเท่าไหร่รู้ไหมโยมวันละห้าตันครับ ค่าจ้างเก็บนี่แปดพันครับ วัดต้องจ่ายครับ วัดต้องจ่ายเองนะโยม
แปดพันต่อครั้งเหรอ
แปดพันต่อหนึ่งหนึ่งครั้งครับ แล้วขยะนี่ห้าตันครับต่อวัน ตอนนี้ก็เราก็เลยปิดมาเรื่อยแล้วเราเก็บขยะเคลียร์พื้นที่พื้นที่ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยๆเปิดใหม่ พอดีก็รื้อเมนตรงนี้ด้วยโยม รื้อสิ่งก่อสร้างเพราะว่ากลัวปล่องเมนจะพังถ้าพังมาก็ มีอุบัติเหตุแน่นอนกลัวประชาชนโดนอุบัติเหตุเพราะว่า ตั้งแต่ปากทางเข้าวัดมาเนี่ยโยมตรงนี้ไม่ได้ว่างอย่างนี้ฮะ คนนี่ไหลเข้ามาฮะโยม ตอนนี้ก็ถ้าเปิดให้คนเข้า เต็มที่นี่เดี๋ยวกลัวจะ ขนส่งขนย้ายสิ่งของสลักหักพังไอ้พวกหินพวกปูนอะไรเนี่ยจะลำบาก วันที่สิบสี่ สิบสี่พฤษภา กะว่าวันนั้นเปิดให้โยมเข้ามาถังน้ำก่อน เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ถามดูเพจวัดได้เลย อย่าไปเชื่อ <laughs> อะไรนะหน่วยที่ที่ปัจจุบันนี้เขาเรียกภาษาศัพท์ใหม่ผมก็ไม่รู้เขาเรียกดราม่า